สำหรับท่านที่ต้องการจะบันทึกเฉพาะการเคลื่อนไหวของเมาส์เพื่อนำไปตัดต่อกับชิ้นงานอื่นๆ ผมก็มีวิธีมาแนะนำในการบันทึกการเคลื่อนไหวของเมาส์ นั่นก็คือให้คุณทำ background เป็นสีเขียว จากนั้นก็ บันทึกวิดีโอโดยการคลิกไปยังจุดต่างๆ ตามที่คุณได้วางเอาไว้ว่าจะคลิกตรงไหน จะ double click ตรงไหน จากนั้นก็นำคลิปวิดีโอนั้นมาตัดต่อในโปรแกรม Camtasia Studio อย่างในตัวอย่างนี้ผมก็ทำให้เมาส์มันมีขนาดใหญ่เพื่อจะได้เห็นภาพชัดเจน จากนั้นก็ไปคลิกที่แท็บ More ไปเลือก Visual Property หรือในกรณีที่มี Visual Property อยู่ที่ Task List ก็คลิกไปที่ Visual Property จากนั้นเลื่อนมาที่ด้านล่างทำเครื่องหมายถูกหน้า Remove a Color จากนั้นก็คลิกไปที่ Color คลิก Select Color แล้วก็ไปคลิก บนพื้นที่สีเขียว ก็จะเป็นการลบสีเขียวนั้นออก มันก็จะเหลือเฉพาะเมาส์อย่างเดียว จากนั้นคุณก็ลองเล่นดูก็จะพบว่า สีเขียวนั้นถูกตัดออก แล้วก็เหลือเฉพาะการเคลื่อนไหวของเมาส์ ซึ่งในขั้นตอนต่อไปคุณก็จะสามารถ นำไปตัดต่อกับชิ้นงานอื่นๆ ที่คุณได้วางแผนเอาไว้